เครื่องดื่มที่คิดว่าดี แต่อาจทำร้ายสมองเงียบ ๆ
หมอหมูพูดจริง หลายคนเชื่อว่าเลิกน้ำตาล หันมาดื่มน้ำหวานสูตรศูนย์แคลอรี่ คือทางเลือกเพื่อสุขภาพ แต่คุณรู้ไหมครับว่า งานวิจัยขนาดใหญ่จาก Framingham Heart Study กลับพบผลตรงกันข้าม การดื่มเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานเทียมมากกว่า หนึ่ง แก้วต่อวัน เพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองเกือบ สามจุดห้า เท่า และเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อมจากอัลไซเมอร์ถึงเกือบ สาม เท่าเช่นกัน ส่วนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลแม้จะยังไม่ชัดเจนเท่า แต่ก็ส่งผลต่อหัวใจและการเผาผลาญในระยะยาวอยู่ดี เพราะสารให้ความหวานเทียมหลายชนิด ส่งผลต่อระบบอินซูลินในร่างกาย กระตุ้นให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และการอักเสบของหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอัมพาตและสมองเสื่อมที่อาจย้อนคืนไม่ได้เลย หมอไม่ได้บอกให้เลิกทุกอย่างนะครับ แต่ขอให้เลือกอย่างมีสติ ถ้าอยากลดหวานให้ลดจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนน้ำตาลเป็นสารเคมี ทุกแก้วที่คุณดื่มอาจดูไม่ต่างในวันนี้ แต่ในอีก สิบ ปี มันอาจเป็นสิ่งที่ทำให้สมองคุณช้าลงโดยไม่รู้ตัว หมอหมูพูดจริง น้ำที่ดีที่สุดต่อหัวใจและสมองคือ น้ำเปล่าครับ